สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของคำศัพท์ในบทเรียนกระต่ายตื่นตูม ซึ่งเนื้อหาในบทนี้นะคะ จะอยู่ในหนังสือวรรณคดีลำนำในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ก่อนจะเรียนรู้คำศัพท์เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ หนึ่ง นักเรียนอ่านออกเสียงคำศัพท์ใหม่ในบทเรียนได้ถูกต้อง สอง นักเรียนเขียนคำศัพท์ที่กำหนดให้ได้ถูกต้อง สาม นักเรียนนำคำศัพท์ใหม่ในบทเรียนไปแต่งเป็นประโยคได้ถูกต้อง คำแรกนะคะที่เราจะอ่านกันก็คือ กล้านะคะ กล้าหมายถึงอาจหาญไม่เกรงกลัว ต้นตาลหมายถึงต้นไม้ชนิดหนึ่ง ผลใหญ่กลมโตเป็นทลาย ผลใช้เป็นอาหาร ส่วนน้ำหวานที่ออกจากงวงตาลใช้ดื่มและทำน้ำตาล ถล่ม ถล่มก็คือการยุบหรือทำให้ทลายลงนั่นเอง ปุยฝ้าย ปุยฝ้ายหมายถึงปุยที่หุ้มเมล็ดฝ้ายมีลักษณะฟู เป็นใยสีขาว โพรง โพรงหมายถึงช่องที่กลวงเข้าไป เหว เหวหมายถึงช่องลึกลงไปในภูเขา ช่องลึกระหว่างภูเขา ชิ้นงานวันนี้นะคะ ครูก็จะให้นักเรียนนำคำศัพท์แล้วไปแต่งประโยคนะคะ ก็ให้นักเรียนทำใน Google Form ตามลิงก์ที่ครูได้ส่งให้ไปนะคะ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ